บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
เอ็ม ยู ที สี่สิบแปด มหาสารคาม เชอรี่ จันยาต้นงาม สวย fierce เก๋
เอ็ม ยู ที สี่สิบเก้า พระนครศรีอยุธยา เอิญวันวิสาผู้โพรง เชื่อมั่นตั้งใจอดทน
บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
เอ็ม ยู ที สี่สิบแปด มหาสารคาม เชอรี่ จันยาต้นงาม สวย fierce เก๋
เอ็ม ยู ที สี่สิบเก้า พระนครศรีอยุธยา เอิญวันวิสาผู้โพรง เชื่อมั่นตั้งใจอดทน
เอ็ม ยู ที ห้าสิบ บุรีรัมย์ แครอท นิชกุล เสนาวงศ์ สวย มั่นใจ ไม่กลัว
เอ็ม ยู ที ห้าสิบเอ็ด อ่างทอง ปายชนันชิดาสุขมี I'm adventurous, funny, and energetic.
เอ็ม ยู ที ห้าสิบสอง นนทบุรี เอเชีย อลงกรณ์มิตรมนุษย์ สวย ถึก และบึกบึน
เอ็ม ยู ที ห้าสิบสาม สมุทรปราการ แบม ปณิดาสุทินเผือก สู้ ตั้งใจ มุ่งมั่น
เอ็ม ยู ที ห้าสิบสี่ พังงา นิรินทร์สุนารีชัยมุงคุณ Not only unique but optimistic and independent also.
เอ็ม ยู ที ห้าสิบห้า นครปฐม อิงอิง วิชยาดา ชาติธีรรัตน์ สูง ไม่ กลัว
หล่อไม่รวย <laughs> เป็นไง
ย้ำอีกรอบ
มันคิดได้เท่านี้จริงๆ เมื่อกี้ส่งไวไง
ย้ำอีกรอบนะคะว่าหล่อและไม่
ไม่และไม่รวยนะครับผม
เลิศอ่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของเส้นทางสู่ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะส่งทุกคนนะคะ ไปดูภาพบรรยากาศการตักบาตรข้าวเหนียวตอนเช้าในวันนี้นะคะ จากขอนแก่นนะคะ โดยพี่ออฟฟี่และคุณพรฟ้าของเรานั่นเองค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงไปติดตามชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณอู๋แล้วก็คุณแพรวด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับออฟฟี่แล้วก็พรฟ้านะครับ ก็อยู่ที่ลานสนามหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นครับ กับน้องๆผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ครับ วันนี้เขามี กิจกรรมอะไรกันตั้งแต่เช้าครับพรฟ้า
ก็วันนี้นะคะน้องๆเนี่ยได้ทำบุญตักบาตรนะคะ แล้วนุ่งใส่ผ้าพื้นเมืองนะคะ มาที่นี่เลยนะคะ ตักบาตรหน้าเฮือนโบราณนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่แทบจะเป็นแลนด์มาร์คแล้ว แล้วก็เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยที่ชาวอีสานเนี่ยจะต้องตักบาตรเช้านั่นเองค่ะ
โอ้โห เรียกว่าน้องๆนะครับ อิ่มบุญและก็อิ่มใจ และการตักบาตรครั้งนี้นะครับ เป็นการตักบาตรข้าวเหนียวนะครับ เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของน้องๆกันดีกว่าว่า การใส่บาตรตักบาตรข้าวเหนียวครั้งแรกของพวกเขาเขารู้สึกกันยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ
และตอนนี้นะครับก็อยู่ข้างหลังเราแล้วนะครับ สวัสดีครับน้องๆ
เป็นไงคะวันนี้กิจกรรมได้นุ่งผ้าซิ่นของขอนแก่นได้ตักบาตรเช้าตามประเพณีค่ะ
ค่ะจริงๆก็ต้องบอกกันเลยว่ากองไม่เคยมาตักบาตรเช้าแบบนี้ โดยเฉพาะที่ขอนแก่นนะคะ ซึ่งกองได้สังเกตในกระจาดที่เขาเอ่อใส่บาตรเตรียมไว้ให้อะค่ะ มีทั้งข้าวเหนียว
ครับ
แล้วก็เอ่อมีไข่ต้ม คิดว่าน่าจะเป็นประเพณีหรือเปล่าคะที่แบบมีอาหารหกถึงเจ็ดอย่างเนี่ยค่ะ
ใช่ เพราะว่าถือเป็นเป็นแบบว่าถือเป็นถือเคสเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วก็ชีวิตก็จะได้รุ่งเรือง
สำหรับวันนี้นอกจากแบบได้จะได้ใส่นุ่งผ้าสวยๆนะคะอันนี้ก็เป็นผ้าไหมมัดหมี่ของชาวจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็พวกเราก็ถือว่ามีโอกาสที่ดีมากๆ ทั้งได้ร่วมการใส่บาตรด้วย แล้วก็ได้ทานอาหารพื้นเมืองด้วยค่ะ ก็จะมีข้าวต้มแล้วก็จะมีจับยวนใช่ไหมคะหรือว่าต้มเส้น
หรือเรียกว่าต้มเส้น
ใช่อร่อยมากค่ะ
พูดถึงบรรยากาศของเฮือนโบราณหน่อยเป็นไงบรรยากาศที่นี่
ค่ะก็คือสวยงามมากเลยนะคะวันนี้อากาศดีมาก อากาศดีมากเย็นสบาย ใส่ชุดนี้ก็คือไม่ร้อนเลยมีความสุขมากเลยค่ะ ที่ได้ใส่ผ้าไหมมัดหมี่ใช่ไหม
เหมือนทุกอย่างเป็นใจหมดเลยอะค่ะ
ใช่แล้วก็ชาวบ้านน่ารักมากแบบต้อนรับดีมาก
เห็นได้ข่าวว่าน้องๆจะต้องมีกิจกรรมต่อไปคืออะไรยังไงครับ
จริงๆอยากให้รอลุ้นกันนะคะ แต่ก็จะแอบบอกก่อนก็คือเป็นการแข่งขันตำส้มตำนั่นเองค่ะ
โอ้จากสิบร้านของขอนแก่นเลย
ใช่ค่ะร้านดังของขอนแก่นเลย
นะคะ
แล้วทุกคนก็จะมี challenge ใครตำอร่อย แล้วก็
ลีลา
ลีลาดี ลีลาดี
เราจะได้ใส่ผงวิเศษหรือเปล่านะ
ใครจะควงสากอะไรใด
อย่าเพิ่งบอกว่าทำอาหารไม่ได้ลองใส่ผงวิเศษก่อน
แต่ว่าเรามีตำนัวค่ะ ยังไงก็ต้องอร่อยทุกครก
ใช่ค่ะ
ต้องรอชิมฝีมือของน้องๆแล้วค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวขอตัวขอบคุณน้องๆ
ขอบคุณนะคะให้น้องๆไปเตรียมตำส้มตำก่อนแล้ว
ครับเดี๋ยวจะไปแปลงกายด้วยครับอ่ะคุณพรฟ้าพูดถึงกิจกรรมที่ผ่านมาในการเก็บตัว วันนี้วันที่ สาม แล้ว วันที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับสำหรับน้องๆครับ
อ่าแอบแอบกระซิบถามว่าเอ้ยคุณอู๋กับคุณแพรต้องอิจฉาแน่เลยเนี่ยไม่ได้ตามนะคะแต่พ
แน่ นอนเพราะว่าเราได้เที่ยวได้กินของอร่อยด้วย
ถูกต้องตามติด landing พร้อมน้องๆเลยนะคะ ที่ขอนแก่นก็กิจกรรม สองสามวันที่ผ่านมานะคะ น้องๆเต็มที่มาก นอนดึกตื่นเช้าทุกวัน แต่ว่าทุกคนก็ยังคงความสดใสแล้วก็ energy ดีมาก
เอาละครับเนี่ยและกิจกรรมต่อไปนะครับเป็นการตำส้มตำนะครับออฟฟี่แล้วก็พรฟ้านะครับได้เป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการด้วยเดี๋ยวจะไปชิมให้แฟนๆได้รู้กันเลยว่าส้มตำนางงามเขาเด็ดและเขาแซ่บกันขนาดไหนครับ
ๆถูกต้องค่ะ จะตำดีหรือตำเอ๊ะยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวว่ากัน
ถ้ายังไงก็ฝากแฟนๆนะครับช่วยติดตามกิจกรรมต่อไปของน้องๆในการเก็บตัวที่จังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับเดี๋ยวเราแล้วก็พรฟ้าด้วยเนาะก็เอาภาพบรรยากาศมาฝากให้กับคุณผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวเราขอตัวไปกับน้องๆกันก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
นี่เป็นไงบรรยากาศ
อ่ะ ส้มตำรอเลย แข่งตำส้มตำน้องก้องทองบอกว่า เดี๋ยวเป็นเซอร์ไพรส์ค่ะ ให้ไปลุ้นกันเอง แต่ขอแอบบอกก่อน
อ่า นะครับ
<laughs> เอ๊ะ
เป็นเพลงใหม่เกสโนวานะฮะมีความย้อนแย้งในตัวนิดนึงนะครับผม
ก็แบบเอ๊ะ <laughs> งง
เราก็ไปแซวเขานะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วบรรยากาศเช้าๆนี่เห็นว่าสาวๆเขาตื่นแต่เช้าเลยใช่ไหมกิจกรรมนี้
อืม ตีห้าตื่นพร้อมกันเลย
เหรอตื่นตื่นพร้อมน้องแพรวเลยเหรอ
ตื่นพร้อมกัน แต่ว่าเรานอนต่อได้นิดนึง
อ๋อ โอเคเนี่ยเมื่อกี้เขาขิงไงได้กินของอร่อยได้นู่นได้นั่นได้นี่จะบอกว่า
<laughs> เออ เราเลยยังไงคะ
เราได้นอน
เราได้นอนอยู่แล้ว
ตื่นสายนิดนึง
เราชนะค่ะเอออ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะว่า
อืม นะฮะ
การตำส้มตำทีมไหนหรือว่าใครจะเป็นผู้ชนะไปในวันนี้ค่ะ
ครับ แล้วก็ติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับรอบชุดว่ายน้ำนะครับวันพรุ่งนี้เนาะวันเสาร์นะครับเวลาสองทุ่มครึ่งนี่
ใช่แล้ว
Swim Suit Competition นั่นเองนะฮะวันเสาร์ที่ห้าสิงหาคมนะครับเวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับก็ PPTV HD ของเราถ่ายทอดสดด้วยนะฮะรอบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรอบที่ต้องจับตามองจริง
ต้องจับตา เรียกได้ว่ารอบนี้เนี่ยสามารถที่จะแบบมองหาคนมงได้เลยและด้วยใช่แล้วก็จะมีม้ามืดโผล่มาด้วยอย่างแน่นอนรอบชุดว่ายน้ำคือรอบปราบเซียนค่ะ
มามืดเหรอ จริงเหรอ
เพราะฉะนั้นก็เปิดจอ
อ๋อ
พี พี ที วี รอไว้เลยพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่ง
อัน อันนี้เหมือนเป็นรอบรอบแรกๆที่ทำให้น้องๆได้โชว์ performance ป่ะถ้าถ้าเทียบกันเพราะว่าจะได้เดินแบบสับให้ได้ดูกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็อาจจะแบบยืนนิ่งๆสวยๆลงบันไดเลื่อน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อะไรอย่างนั้น
หรือว่า keyword แบบนี้ก็ยังไม่ได้เดิน่ซะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันได้สำหรับรอบชุดว่ายน้ำพรุ่งนี้นะฮะ
ใช ก็ ใช่แล้วสำหรับพรุ่งนี้ ค่ะ
สองทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณด้วยสำหรับผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้นไฟไลน์ Natural Origin นะฮะผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษไฟไลน์ Elegant Series แล้วก็ บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญนะครับ
ก็
อ่ะวันนี้ไปแล้วนะฮะ
ลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันอาทิตย์หน้าพฤหัสศุกร์เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าจะเป็นใครเดี๋ยวมาลุ้นกันไม่บอก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ